เราไปถึงตลาดแล้วครับ Toyosu แต่ว่า แต่ว่า อีหำ ถ่ายแต่รูป รูปอะไรไม่รู้ไม่เคยถ่ายรูปเมียสักที อีเมียก็เดินตามอย่างเดียว หนาวก็หนาว อีเมียหนาวอ่ะ เออหมวกขึ้นไปหน่อย มือแข็งไปหมดละ
ตรงนี้มันเหมือนกับที่ทำ
เขารักกันเขาเดินจับมือกัน อีหำไม่เคยจับมือฉันสักที แต่ถ้าอยากซื้ออะไรแค่บอก ที่รักจ๋าซื้อให้หน่อย โอเคโอเค เขาไปโชว์รองเท้าใหม่เขา ดีมาก อ๋อนี่เหรอตลาด ตลาดแล้วแผงขายของอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
นี่มันห้างชัดๆ ตลาดในความคิดฉันมันก็คือ
ตลาดแบบ
แผงผักล่ะแผงปลาล่ะ แผงปูล่ะ แผงหมึกล่ะ อ้าว หัวกับหางเลยทีนี้ ตลาดอีหยัง เหมือนโรบินสัน ขนาดห้าขวบกับสามขวบก็ยังจับมือกันเลย โอ้โหฉันละอิจฉาจังเลย โอ้โห เขารักกันมากเนอะ เดินไม่สนใจคนข้างหลังเลย เธอถ่ายรูปฉันบ้างสิ โถ่เอ้ยไม่บอกก็ไม่ถ่าย แม่ง ถ้าไม่ใช่รวยจริงนะ ป่าเนี่ย โดนกระทืบซะแล้ว แต่เวลา เดี๋ยวถึงตลาดแล้วอยากกิน ปลานะ มันต้องเปลี่ยนเสียง ที่รักจ๋า ซื้อให้หน่อย เดี๋ยวคอยดู มนุษย์เมียมัน อะไรที่แปลกประหลาดมากมันเหมือนคนละคนเลย เหมือน อ้าวเขาจะได้มีงานทำไงเราถามอะไรแปลก ไม่มีคนเฝ้า ตกลงมันคือตลาดอะไรวะเนี่ย ฉันยังนึกไม่ออกว่า ตลาดปลามันเป็นยังไง เพราะตอนนี้เหมือนฉันเดินในห้างเฉยๆ เขาบอกว่า ตีสองอะเขาจะประมูลปลาข้างล่าง แต่ตอนนี้ฉันไม่เห็นอะไรนอกจากรถ ไม่มีอะไรให้ฉันดูเลย ขอโทษทีเถอะ ฉันก็คิดว่า อีหำจะพามากิน ของที่มันแปลกประหลาดสักหน่อย โอ้โห หงายหลังเลย อะไรก็ไม่เห็น อ่ะ สมมุติมันมีตลาดประมูลอะ แล้วเอามากินได้ไหม ตื่นตีสองเพื่อที่จะมาดูเขาประมูลปลาเนี่ยนะ ฉันว่าคงว่างมากเลยแหละ อย่าหาทำนะ ที่รักเรามาทำอะไรที่นี่ เธอดูอะไรฉันไม่เห็นมีอะไรดูเลย ตอนนี้ฉันหิวข้าวมาก ตอนนี้ ฉันยังเรียกที่รักอยู่นะ แต่อีกหน่อยถ้าฉันหิวเธออย่าว่านะ อีหำ ดู เราก็คิดว่ามาถึงนี่จะได้กินปลา แต่คิดผิดนะคะ มาตั้งไกล ตอนนี้ไปหาใหม่ เพราะว่าตอนนี้หิวข้าวแล้ว นั่งรถตั้งไกล มาเพื่อถ่ายรูปอีปลาตัวนั้นตัวเดียว เถอะเอ้ย ชีวิตอย่าหาทำนะคะ แสบจมูกหมด หนาวก็หนาว เธออยากเข้ากล้องฉันน่ะสิ ถึงบอกฉันถ่ายวิดีโอเนี่ย พอฉันไม่ถ่ายก็บอกเธอไม่ทำแล้วเหรอ เลือกร้าน มาแล้วอย่าให้เสียเที่ยว แค่ตั๋วเครื่องบินก็แพงพอสมควรละ ถ้าแค่มาเดินเล่นก็อย่ามานะ เสียเวลา อย่าหาทำ มาแล้วไม่อ้วกไม่ต้องกลับ ผัวบอกว่าถ้าใช้เงินไม่หมดก็ไม่ต้องกลับจ้ะ หลังจากการเดินไป ยี่สิบ นาที ฉันตัดสินใจจะกินที่ร้านนี้ แล้วจะเอาเซต สองพันเก้าร้อย เยน เซตข้างบนสุด number one เอ่อ นีเซนคิวยากุจูบะ ไป ส่วน อีหำกินซูชิ ส่วนฉันกินข้าวหน้าปลา ลองดู รอ เราต้องรอคิวเรา แน่จริงเธอไปตีระฆังข้างหลังให้ดูหน่อยดิ เธอเห็นระฆังไหมยัง โอ้โหอยู่หลังหัวยังหาไม่เจอเลย ยังยังไม่เจอ มีแต่ฉันไม่เจอ
เป๊ปซี่ไหม
ไม่ ของใครวะของบัว เบอร์สี่ เซตของบัวมาแล้ว จริงๆมันน่ากินนะ แต่ว่าฉันถ่ายกล้องไม่เป็นนี่เฉย มันก็เลยดูไม่น่ากิน เขาไปเอามาอีกคิวนึง เห็นโต๊ะตรงข้าง สั่งมาน่ากินก็เลยไปสั่งมา เขาเห็นในเด็กคนนี้กินอันนี้ ฉันเก่งไหม ไปสั่งมาแค่นี้ฉันเก่งไหม
ธรรมดาแล้ว
ฉันไม่ธรรมดาแล้วเขาบอก
หวานแล้ว
ไป Google Map ก็พาไป ฉัน advance แล้วเขาบอก ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาถ่ายรูปทำไมเยอะแยะ ทั้งๆที่เขาก็ไม่เคยลงสักที กินเสร็จละ กลับบ้านเถอะ นั่งรถไฟก็ต่อ ที่รัก อิ่มไหม อิ่ม กลับยัง กลับ ฉันต้องรอหน้าห้องน้ำอีกแล้ว มาสักที สบายยัง <laughs> เธอทำอะไรอ่ะ จะถ่ายรูป ที่จับบันไดเขา ถ่ายเพื่อ จะไปก๊อปปี้เขาอีก ฮะ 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 ของขายมันเยอะมาก ถ้าเอากลับบ้านได้ก็คงดี แต่จะต้องอยู่อีกหลายวัน เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาอะไรกลับ ข้างบนเนี่ยนะฟิน อย่าหาทำนะ ลมก็หนาว เธอดูไหมเนี่ย ทั้งผ้าห่มเนี่ย ทั้งเสื้อเนี่ย แล้วเธอไปบอกว่าใส่ชุด บางๆนั้นแล้วก็นั่งแช่ขานะ เธอว่างเนาะ ขั้นแรก จับมือ อันเนี้ยโดนบังคับ ลองเสี่ยงโชคดูว่ามันจะได้ตัวไหน โอ้ มันลุ้นกัน เราจะได้ปลาทองหรือเปล่า เดี๋ยวนะ
เอายัง
มันไม่จับ จับไม่ได้สักที โอ๊ย เอ๊ะ เอ๊ะ เอาอีนี่ เอาอีนี่ ดู เขาไปนั่งสบาย ส่วนฉัน รอคิวค่ะ อีปลาตัวนั้น แปดร้อยเยน เราจะเอามันไปกิน นั่งกินในบรรยากาศข้างนอก ก็อีปลาตัวเนี้ย ฉันไปรอตั้งครึ่งชั่วโมง แต่ดูเขา นั่ง
ทำไมมันน่ากลัวน่ะ
ฉันไปยืนแถวตั้งนานนะ หำ
ฮะ
กิน
กินอะไรไม่กล้ากินน่ากลัวกินก่อน
ตอนที่ฉันไปรอแถวไม่เห็นจะมารอค่ะ ให้ไข่อีก น่ารักไม่ไหว เนาะ แล้วหัวใครกิน
เออไงเธอชอบกินหัวเนี่ย
ถูกต้อง เห็นไหม อืม เก็บจิ้งจุกเปียกมาด้วย เยี่ยม
ไม่หัวขาด
เก็บขยะ รอคิว ซื้อปลา กินเสร็จ เอาไปทิ้ง ถังขยะ นั่นแหละมนุษย์เมีย ส่วนมนุษย์ผัวทำอะไรคะ ดู คุยไลน์ค่ะ ก็หันมา รีบเก็บเลย นี่โหรองเท้า ใหม่ผัวเพิ่งซื้อให้ ที่ผัวเดินตามหลัง